คำเตือน คำเตือน ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ประกาศประกาศนะคะ ทางเรามีกิจกรรมแจกเครดิตฟรี เพียงทำตามกติกาง่ายๆให้ครบทุกขั้นตอน 1. กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Honey Slot Joker V1 2. แชร์คลิปนี้ลงในกลุ่ม Facebook ทั้งหมด 3 กลุ่ม 3. หลังจากที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เรียบร้อย ให้ส่งหลักฐานมาที่กลุ่ม Facebook Super Spin ตามลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างนะคะ สามารถติดตามผลประกาศรางวัลและกิจกรรมดีๆได้ในกลุ่ม Super Spin ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาพบกับ Honey ปั่นสล็อตอีกแล้ว สำหรับวันนี้เรามาในเกม Lightning God นะคะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวไปดูที่ตารางการจ่ายก่อนนะคะ อุ้ยตัวนี้เป็น Y เนาะ ก็คือเป็นมังกร แล้วก็ scatter ก็เป็นเจ้ามนุษย์ไฟฟ้าสายฟ้านี่เองนะคะทุกคน เฮ้ยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอักษรสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ไปดู ประมาณนี้ โอเคเนาะ เริ่มเกมกันได้เลย จัดไปที่ 9 บาทนะทุกคนนะ สายฟ้าคืออะไร สายฟ้าครอบนี่คืออะไร โอ้ 9 นะทุกคน เข้าหรือเปล่า โอ้โห อุ๊ย big win ทุกคน จัดไป 90 บาทกรุบๆ โอ้โห สุดยอด เฮ้ย Lightning God นะทุกคน ถือว่าแจกอยู่นะ เฮ้ย ตกใจอยู่เลยนะ หมุน หมุน เพิ่งหมุนนะ เฮ้ย อุ้ย scatter จ้า เฮ้ย ได้ป่ะ โอ้โห ปราสาทก็ได้นะทุกคนนะ 30 บาทกรุบๆ จัด auto ไป 10 รอบนะทุกคน เฮ้ย โอ้โห ตกใจนะ เข้าแบบสายฟ้าฟาดเหมือนกันนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้อะไรนะรอบนี้ โอ้ย โอ้โห ตัวเคนะทุกคนนะ ได้มา 4 บาทกรุบๆ เฮ้ย ตัวเจนะทุกคน 5 แถวเลยจ้า 30 บาท เฮ้ย มาว่ะ เอาว่ะเกมนี้อ่ะ โอ้โห อุ้ยมังกร มังกรมาแล้วทุกคน อุ้ย โอ้โห มาแล้วก็เข้าเลยนะ โอ้โห สุดยอด อุ้ย เสียใจจังเลย ช็อตนี้ถือว่าสวยอยู่นะ เฮ้ย ว่าไง วัยรุ่น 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 โอ้ย โอ้โห เสียใจนะ เฮ้ย เกือบแล้วนะ เกือบเข้า scatter แล้วนะทุกคนนะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ว่าไง ได้9มานะทุกคนนะ เฮ้ย หลอกให้อยากแล้วจากไปนะ โอ้โห ทุกคน <laughs> ทำกันได้ลงคอ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห บ้านปะ เออ นี่แหละปราสาทไม่ใช่บ้านเนาะ เรียกให้แบบดูอลังเวอร์วังนิดนึงนะ เออ มาดิ จัดไปอีก10รอบกลุ่มนะทุกคน เฮ้ย มังกรมานะ ตัววายนะ อุ้ย อย่าแผ่วดิ โอ้โห เฮ้ย ใจตกใจ <laughs> เฮ้ย นี่ไม่ใช่อะไรนะ ตกใจ นึกว่ามันจะเข้าไงทุกคน เมื่อกี้ก็ตกใจไง <laughs> เฮ้ย ทำไม โอ้โห อย่าแผ่วดิ จัดมา1กลุ่มนะจ๊ะ เออ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงการซื้อ free spin มานะ โอ้โห ตอง3ทุกคน น่าสนใจนะ จัดไป1กลุ่มนะคะ เออ เฮ้ย เชี่ย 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 มันก็เข้าอยู่แล้วปะ เออ <laughs> จ้า ทุกคน 10 free spin นะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเข้า scatter มันเนาะ ก็คือไอตัวปล่อยสายฟ้าเนี่ยแหละ ป่ะ เริ่มกันเลยนะคะทุกคน เฮ้ย แจ่มๆเลยนะ เออ ว่าไง อุ๊ย อุ๊ย คืออะไรเอ่ย โอ้โห 9 บาท เฮ้ย ตัว A เลข9นี่คือตาลืมตาลายคล้ายกันไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> เฮ้ย 333 บาทนะ เราจ่ายไปเมื่อกี้ เอ้ย เข้าหน่อยดีเว้ย เฮ้ย10ได้เปล่า10เต็มจอเปล่าโอ้โห big win ทุกคน100บาทนะจ๊ะโอ้โห เฮ้ย33บาท เฮ้ย ว่าไงโอ้โห ได้อยู่นะทุกคน อีก2รอบสุดท้ายขาดทุน ทุกคนทำไมอ่ะ เฮ้ยแจมๆหน่อยโอ้โหไม่ได้นะทุกคนนะ175บาทนะทุกคนนะถือว่าเราขาดทุนไป ครึ่งหนึ่งอะประมาณ เกือบครึ่งอะ โอ้โหหมุนเองก็ได้เว้ย โอ้โหสายฟ้า เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ย โอ้โหเฟลโอ้ยทุกคน free spin เย้ scatter เข้านะคะทุกคน จัดไป10รอบโอ้โหรอบนี้ไม่ได้ซื้อนะเข้าเองนะเฮ้ย ว่าไงเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> เธออย่าใจร้ายกับเรานักสิ โอ้โห big win จ้า99บาทเลขสวยมากโอ้โห เฮ้ย เลข9อ๋อ big win เต็มจอ โอ้โห13บาทไม่เต็มจอนะทุกคนนะ เฮ้ย โอ้โห ว่าไง โอ้โห18บาทนะจ๊ะนี่ ตัวหินนะ เฮ้ย วายเหรอ วายให้อะไรกับเรา นี่ Lightning God มาโชว์หน่อยสิเร็ว โอ้โห157บาทนะคะทุกคน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะว่ามันเข้าเองเนาะ เฮ้ย มันจะเข้าอีกไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย อ่ะอีก10รอบอ่ะ เอาเงียบ โอ้โห 10นะทุกคนนะ 10กับตัว J นะ 63 บาทกรุบกรีบจ้า เฮ้ย สายฟ้าว่าไง เอ้ย 22 บาทนะทุกคน กรุบกรุบ โอ้สายฟ้า เฮ้ย จัดมาเด็ดๆสิ โอ้โหลุ้นยิ่งกว่า <laughs> ตอนนี้ <laughs> ตานี่แบบตาลายมาก แต่ตอนนี้มันหมุน มันลายตามากทุกคน แบบลุ้นมากเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันพร้อมที่จะช็อตเราในทุกเมื่อทุกคนนะ สายฟ้านี้ เฮ้ย ว่าไง เอ้ยอะ เออ ต้องได้นะ เอ้ย อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก 180 บาททุกคน เอ้ย ตัวเจนะ ได้ที่ตัวเจนะทุกคน เอ้ย โอ้โห สุดยอด เฮ้ย มาว่ะ อีกรอบหนึ่งวะ กดดี ดีดี เฮ้ย อย่าแผ่วดิ เฮ้ย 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 โอ้โห ทุกคน โอ้ย อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ สวยนะ แต่ไม่เข้าเลย ทำไม เฮ้ย มา อีกรอบหนึ่ง เอ้ย ทุกคน 3 รอบนะคะ รวมกับรอบที่เราซื้อ โอ้ รอบนี้ ต้องจับแจมๆนะจ๊ะ มาจ้า มาจ้า เฮ้ย โอ้ย <laughs> อย่าทำกันได้ลงคอนะ อุ๊ย สายฟ้ามา จ้า เท่าไหร่ 202 บาททุกคน โอ้โห สุดยอด เฮ้ย โอ้ ว่าไปดิ 10 นะทุกคน เข้าที่เลข 10 นะ เฮ้ย โอ้โห พ่อเสือ เฮ้ย ว่าไง โอ้โห เสียดาย 10 อ่ะ อุ้ย 2 รอบสุดท้ายทุกคน มาเถอะ เข้าจากนี่ จากหน่อย ดี อุ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย 256 บาทนะทุกคน ถือว่าเราคุ้มแล้วนะคะ เอ้ย ยอดรวมอยู่ที่ 800 กว่าบาท เมื่อกี้เราพกทุนมาเท่าไหร่ เฮ้ย ถือว่าเกมนี้เราได้กำไรเลยนะทุกคน ว่าไงอะ อันนี้ว่าเราได้แล้วเราพอก่อนไหม อย่างน้อยก็น่าจะได้มาประมาณสัก 300 น่าจะได้อยู่นะทุกคนกำไร โอเคนะคะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทางเว็บที่ฮันนี่เล่นอยู่เขาจัดกิจกรรมนะ ทุกคนเลยสามารถร่วมกิจกรรมได้นะคะ กติกาก็จะ ตาม ที่ฮันนี่พูดไปตรงต้นคลิปนะ ทุกคนสามารถร่วมได้ทุกวันนะร่วมได้ทุกคนแล้วก็ทุกวันด้วย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฮันนี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย